หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้อาหนูน้อย channel มาเที่ยวปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ว่าอะไรเนี่ยเนาะ เหมือนภาษาก้อนหินอะ เหมือนแม่ ดูดิก้อนหินก็สวยเนาะ อยากเอาไปทำแบบนี้ ใช่ไหมแม่
ใช่
ทำไมเขาห้ามเดินบนดิน
มันจะได้อันไม่เดินบนดินก็ได้บนก้อนหินก็ได้มันจะได้ไม่เป็นอันตราย
หนูอยากเดินบนก้อนหินอ่ะ
ค่ะ
ก้อนหินแข็งเลย
ค่ะ
เดินบนก้อนหิน ก็เลยชอบก้อนหิน
ค่ะ
เพราะก้อนหินสมัยโบราณเนี่ยมันสวย
ค่ะ สมัยปัจจุบันเป็นก้อนหินเนี่ย ตัวหินเป็นหินโลเขาไม่มีตะปูนะลูก
ไม่เขา
ต่อเอาอย่างเดียว
ใช่เขาวางทับ
ต่อต่อต่อ
ทับทับแล้วก็ ม่วงของที่ค่ะ ลอง
ห้ามเด็ดขาด
ใช่ค่ะ
หนูไม่กลัวเป็นแบบนี้หรอก
เก่งก็หนูเก่ง
เดินต้องเดินแบบนี้เบาๆ
จ้า
เบาๆจะเดินบนก้อนหิน แม่ขาเดินบนก้อนหินกับแม่
มาดูมดแดง
ต้องเดินบนดินหรอก
ค่ะ โอ้ยสระบัวแดง สระบัวแดง สวย
มันมีอีกแล้ว
ประตูชั้นนอกไหมเมื่อกี้ประตูชั้นนอกนี่ประตูชั้นใน
ไหนประตูชั้นนอกประตูชั้นใน อันนี้เราจะเข้ามาชั้นที่สองแล้วชั้นในแล้ว
ตัวภาษา
<laughs> ต้องจับมือกันตลอดเลยแม่กับลูกเนี่ย
ก็สนุก ไม่ต้องกลัว
มีช่องก้อน
นี่คือกำแพงชั้นในแล้วว้าว
นี่แหละ
มีนกด้วย นกมันไปตรวจแล้ว มันบินไปตรวจแล้วเยอะดิ
อันนี้ลงไปดูได้ไหมคะ
ได้ลงไปได้ขึ้นไปข้างบนก็ได้ลูก
ลงไปเลยค่ะลูก
มันคืออะไรอ่ะ
แม่ขาแม่ขาตรงนู้นเข้าแล้วมันมีอะไรเก็บไว้อยู่อะ แล้วมันเป็น
ไหนให้แม่พาไปดูเก็บอะไร
หลักศิลาจารึก
เก็บ มันไม่ใครเขาเก็บก้อนหินกับศิลาจารึก
เดียว
โอ้สวยอ่ะ ศิลาจารึกเหมือนเยลลี่แบร์เลยเดินเบาๆ
อะไร
เดินเบาๆนะ
มือ
ใช่ก็ไม่มีขึ้น
ตอนนี้ข้าวหอมคุณอนุน้อยกำลังจะเดินรอบปราสาทแล้ว
เห็นไหมมันมี
เนี่ยบันไดเขาขึ้นลง
นี่เป็นบันไดโบราณเลยลูก
บันไดโบราณลงไหม
ไม่ลงค่ะอันตรายมากเลย
จะลงทาง
อยู่ชิดๆฝั่งนี้นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่พิมพ์จับน้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวแม่จับเลย
หนอ
เดินรอบเลยนะ จะไปลงบันไดธรรมดา
อ่า
ไหนเหมือนลูกอมตัวไหนคะ ไหนเหมือนลูกอม
เนี่ยมันเหมือนลูกอมมาก
ไหน
ช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆไง
อ๋อเหมือนช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆไหนตัวไหนชี้พ่อดูหน่อยสิ
เนี่ยนะ
อ๋อมันเหมือนช็อกโกแลตโอ้โหหินโบราณเหมือนช็อกโกแลต ห้ามชิมนะ
ชิมได้ไหม
ไม่ได้ มันไม่ใช่ ขนม
มันไม่ใช่ขนม
ทำไมรู้มันทำไมมัน
ตอนนี้เรากำลังเดินรอบกำแพงชั้นในนะครับไม่รู้จะทะลุถึงกันไหมแต่ที่เท่าเห็นไม่ทะลุถึงกัน
แม่คะทำไมมันไม่มีลูกน้องอ่ะ
ไม่มีไข่เน่า
ทำไมแม่นกถึงออกลูกไข่เน่า
นั่นน่ะสิดูกำแพงนี่สวยมากเลยนะลูก
สวยอ่ะ
เดินรอบ
น่าจะตัดได้
เดินรอบปราสาทนะครับ
ตรงนี้ไม่มีกำแพงตรงนี้มันมีแต่กระจก
เดินดูอยู่
อ้าว
ตันค่ะ
เสียใจด้วยทางตัน
กำแพงตันค่ะ
ไหนคะดู
แต่งแทน
กำแพงตัน
ไม่ใช่มันมี
ไปคุณพ่อไหม
ทั้งสนุกทั้งร้อนเลยคุณอนุน้อยจ๋า ที่นี่คือที่ไหนนะ
อากาศ
แม่ขาเดี๋ยวน้องมันออกไข่อีกแล้วอ่ะ
เหรอ
ค่ะ
สำรวจอีกแล้วอ่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
แล้วก็คืน
อะไรนะ
แล้วก็คืน
อะไรพูดดังๆสะดอกก๊อกถึงปราสาทสะดกก๊อกถมนะครับ
แล้วก็คืน แล้วก็
เลยลูกมัน มันมีสายคล้องคออยู่ นะเอาลงไว้
แม่คะดูถุงน้ำ
ถุงน้ำอยู่กับพี่ฟิล์มค่ะลูก
เยอะดู ค่ะคุณค่ะ
กินน้ำเลยค่ะ
ร้อนไหมคะลูก
สระน้ำไม่เต็มเลยนะ
ร้อนไหม
เฮ้ยเจอถังขยะแล้ว
ไม่เอาอย่าทิ้ง
ในถังขยะ ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นที่เปิดไฟ
ไม่เอาปิดน้ำยังไม่สนิทลูก
ไหน ไหนแม่ขาฝากน้ำให้หน่อย
ค่ะ
หนูอยากเหนื่อยแล้วอ่ะอยาก
หนูอยากเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
อ๋อนึกว่าหนูอยากเหนื่อย
ระวังมดแดง มดแดง
แค่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวจริงเหรอลูก
ไม่ใช่มันมีเยอะ
อะไรคะ
มอช
ในหมดชี้หน่อยสิ
นี่
มด A N
มด A N แพมเพิร์ส
มาสะดกก๊อกธมเจอของชอบของโปรดของคุณแม่กับคุณพี่ฟิล์ม เราทำได้แค่ใส่ใจได้แค่มองเดี๋ยวไปดูครับว่ามันเป็นอะไร นี่ครับโอ้ยมะม่วง ดกมากใส่ใจได้แค่มอง จริงๆ ได้แค่มองจริงๆเพราะว่าเขาห้ามเก็บนะครับมะม่วงเต็มต้นเลยนะครับมะม่วงส้มมะม่วงเปรี้ยว
ไหนไข่นกหล่นลงมาอีกแล้ว
หลังจากเที่ยวชมทั่วแล้วก็เหนื่อยแล้วก็กลับ
ทำไมพี่ฟิล์มถึงเอาตรงนู้นอ่ะ
ร้อน
หนูกลัวมันได้เหรอ
ไม่ต้องกลัวลูก
มาเลยลงบันไดมาเลย
อะไร
หนู สบายแต่ไม่ลม
หลังจากออกมาแล้วนะครับก็จะพากันเดินไปดูสระน้ำทางด้านทิศตะวันออกของปราสาท น่าจะเป็นทิศด้านหน้านะครับ
ไม่เอา
ใส่ไม่ได้ไหม
เป็นยังไงคะ อ้าวอ้าวอ้าวสกปรกค่ะ
ไม่เอา
เอ้ยร้อนไหมลูก ร้อนไหมคะ
นะคะ ยำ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 
ร้อนไหมจ๊ะคุณอนุน้อยจ๋า
ไม่ร้อนค่ะเย็นสบายแยะ
เย็นสบาย
ลมเย็นสบาย
อ๋อวันนี้อากาศดีนะครับ มีเมฆแล้วก็มีลมสลับกันไป เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปนู่นครับ
โอ๊ยร้อนอีกแล้ว
ก็หมดสิคะ
หนูเอาแค่เรื่องนี้หนูเอาแค่อันหนึ่งนะ
แดดอย่างร้อนเลยยาย อันเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
แดดเปรี้ยงมาก
เป็นก้อน
แล้ว
โอเค
ตอนนี้ก็เดินมาถึง สระน้ำแล้วนะครับ อนุน้อยจ๋าสระน้ำมีน้ำไหมลูก มีนกด้วย
มีนกกระยางสีขาวลูกดูสิ
แต่นกกระยางสีขาวอ่ะมันออกไข่ในซักก็สูงนะ
ฮะ
ค่ะ
แม่ขามีที่นั่งตรงนี้ได้ด้วย
อย่าอุ้มเดินเอง
น่าจะนั่งดูน้ำสิ
แต่ไม่ยอมให้พี่จับมือเลยร้อนไหมคะยายถาม
สูง ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ
เหนื่อยจนเหนื่อยเลยค่ะ หนูจะก็ทุ่มแล้วค่ะ หนูไม่ได้ถึงบ้านสวีนะคะ
บ๊ายบาย บ้านยายฝนตก
หลังจากเที่ยว ปราสาทสด๊กก๊อกธมเสร็จก็มานั่งพัก ริม สระน้ำขนาดใหญ่ จะไปไหนคะคุณอาหนูน้อย จะไปดูอะไรคะ
ไปดูแล้วคะ
ไปดูเป็ด
เป็ดอะไร
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำน่ารักเนาะ
นกเป็ดน้ำน่ารักอู้
ไปลอง
นู่นนกเป็ดน้ำบิน ไปแล้วครับไปแล้วนู่น นกเป็ดน้ำ
ทำไมมันบินได้อะ
นู่นนู่นนู่นไปแล้ว
มันเป็นนกมันแล้วมันก็เป็นนก
เป็นฝูงเลย
มันเห็นเรามันก็ไป
ไปแล้วนู่น โอ้ไปแล้วเป็นฝูงเลยลูกนู่นไปแล้วนู่นบิน
มันบินได้
พอดี วันนี้โชคดีนะครับได้เจอนกเป็ดน้ำเป็นฝูงเลย
หายากนะเนี่ยนกเป็ดน้ำเนี่ย
บินมาละบินมาละ มาแล้วครับจะลงน้ำหรือเปล่า เฮ้ยบินมาหาเขา
นู่นมีอยู่สี่ตัว
บินมาหาหนูน้อยหรือเปล่า
นู่นนู่นนู่น
เนี่ยตรงนู้นก็มี ที่อยู่ในกอหญ้าน่ะว่ายน้ำอยู่
นู่นนู่นนู่นพ่อนู่น
ไหนลูก
นู่น
ไหนคะ
นู่นนู่นนี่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 ตัว
ไหน
นู่นนู่นนู่น
นึง
ไหนไหน
มันเริ่มลงแล้ว
มาแล้วมาแล้วลงไปแล้ว เอ้ยลงไหมไม่ลงนะครับบินออกกำลังกายเล่นๆเฉยๆหลอกคนนะครับ มาแล้ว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 นู่นลงแล้ว ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วครับหัวหน้าพาลงลงเป็นฝูงเลยทีนี้
หอมเดินไปดูปะ
นี่ลงเรียบร้อยแล
เดินล้งน้ำไปดูปะ
ว เห็นเปล่า นกเป็นน้ำอ่ะ
มองไม่เห็น
ไม่เห็นอะไร
มองไม่เห็นนกเป็ดน้ำ
นั่นไงนกเป็ดน้ำ
นี่เหรอ
นู่นนี่ว่ายน้ำอยู่นะ
ว่ายน้ำอยู่
ลอยน้ำอยู่
ลอยน้ำ
นกเป็ดน้ำก็คือนกที่สามารถ บินบนอากาศก็ได้ว่ายน้ำลอยน้ำก็ได้มันเหมือนเป็นทั้งเป็ดเป็นทั้งนกเลย
มันกลายเป็นนกได้ด้วยเหรอ
ใช่นู่นนู่นเห็นไหมบินขึ้นแล้วนะตอนมันเป็นนกมันก็บินขึ้นตอนมันเป็นเป็ดมันก็ว่ายน้ำ
นู่นอีกนู่นผีเสื้ออีก
เออผีเสื้อก็มีนะปะ
พาไปดูผีเสื้อปะ
ปุ๊บไม่ไปดูดีกว่ามันร้อนไกลปะเราเดินนู่นนู่นคือบินขึ้นแล้วนู่นนู่น เห็นปะ
นู่นผีเสื้อนู่น
โอ้ผีเสื้อก็มีปะ ไปหาคุณแม่ดีกว่า
เนี่ย
ไปไหนมาลูกไปไหนมาคะ
ไปดูนกเป็ดน้ำกับผีเสื้อ
โอ้โหแล้วมันสวยไหมล่ะลูก
สวยมันเวลาไป
นกเป็ดน้ำมีปีกไหมคะ
มี
ปีกนกเป็ดน้ำบินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้
สรุปแล้วมันเป็นเป็ดหรือว่าเป็นนก
เป็นเป็ดกับนก
อ๋อเป็นในตัวเดียวกันเลยเหรอ
ค่ะ หัวหน้ามันพาไปบินแล้ว
มันมีหัวหน้าไหมครับเป็ด
มี
หัวหน้าไปตรงไหนมันก็จะไปด้วยหัวหน้าพาจอด
มันไปตรงนู้นแล้วนุ่นไปทางไกลแล้วนุ่น
ป่ะว่าแม่พากลับแล้วป่ะ ได้เวลากลับบ้านเครื่องบินเราแล้ว
แม่พ่อขอมจะเดินอีกนานเนี่ย
ก็ไม่เดินนานค่ะเดินไปถึงรถก็พอแล้วค่ะ
หนูแต่หนูเหนื่อยเนาะพ่อทอดรถไปอีกนะหนูเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยหนูก็ต้องอดทนค่ะเป็นลูกคุณพ่อก็ต้องอดทนค่ะ อ้าวข้าวหอมฉลาดมากเดินลงไม่ต้องลงบันได ไม่เหนื่อยเลย เฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ
นู่น
วิ่งแซงกันไปวิ่งแซงกันมา เนาะเหนื่อยไหมคะลูก
เหนื่อย
เหนื่อยต้องอดทนไหมคะ
นะคะ
เก่งมากเหนื่อยต้องอดทนนะคะเป็นเด็ก พี่ฟิล์มเดินช้าๆรอน้องด้วยค่ะลูก <laughs> นู่นแม่อยู่นู่น แม่เดินต้วมเตี้ยมเลยนะ ต้วมเตี้ยมเหมือนอะไรคะ
เหมือนหนอน
ว้ายต้วมเตี้ยมเหมือนหนอน
แล้วเราก็เหมือนอันนู้นด้วยเหมือน
เหมือนอะไรคะ
อะไรนะ
เต่าหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นแต่อันที่เป็นสี เขียวเขียวที่ยืนได้เดอะกรีน
เดอะกรีนก็ต้วมเตี้ยมเหมือนกันเลยลูก
เหมือนแม่เลยเดอะกรีนอ่ะ
ว้าย
นี่มาแข็งอ่ะ
อ๋อใช่นี่แหละแม่ถึงบอกว่า
นี่แหละประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้ลูกไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าเราเดินนะ คุณแม่อยากจับมือลูกไม่ให้วิ่ง
วิ่งล้มแล้วก็นี่แหละคือประสบการณ์
โอ้ร้อนก็ร้อน้
โอ
เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวแล้วกินไอศครีมเย็นๆ
ย ร้องไปเลยลูกร้องให้มันหายปวดหายเจ็บ
ไหนอะสปี
<laughs> ก็เดี๋ยวพาไปไงคะ
นี่แหละประสบการณ์ล้วนๆพ่อไม่ซีเรียสลูก
ไม่ต้องวิ่งนะลูก ไปไหนก็ไปแต่เราเดิน
แค่นี้
อย่างปลอดภัยไม่ต้องดูไม่ต้องดูมา
ตัวนี้มันไม่เคยขายน้ำด้วยอ่ะ
ก็ขายน้ำจะกินน้ำเย็นๆแก้กระหายลูก
น้ำ น้ำเย็นชื่นใจ
ไปนั่งตรงนู้น
ไม่เอาไปห้องน้ำไปล้างมือก่อนมือมีแต่ดินใครล้มเมื่อกี้
นู่นนกชื่ออะไรนะตัวนู้นอ่ะ
นกกระจิบ
ฝั่งนู้นเป็นลานจอดรถนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมา 4-5 คันนะครับ เจอพิษโควิดเข้าไปนะครับสงกรานต์กร่อยเลยนะครับร้าน ค้าขายไม่มีสักร้านนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่ ข้างหน้านะครับที่เป็น ร้านอาหารที่ทำไว้ให้เช่านะครับไม่มีร้านเช่าสักร้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซ้ายขวาก็จะเป็น ร้าน อาหารให้เช่านะครับหรือว่าร้านค้าให้เช่าขายของที่ระลึกไม่มีเลยนะครับ